หรือเปล่า
อ่า
ทุกคนบอกอยากเห็นจ่าตู้มาออกหน่อยออกหน่อย
เออ
อ้าวดูครับ
ในยุคนั้นดอกไม้ป่านั้นต่อยนะฮะสองล้านกว่าสองล้านกว่าทุกรายการนะครับ
อย่ากระพริบตากับมวยคู่นี้ก็ความสนุกดุเดือดตื่นเต้นมันตื่นเต้นแบบไหนยังไงครับดูอาวุธมวยของทั้งคู่นับน็อกได้ตลอดทุกวินาที
อ่า ได้ขึ้นชื่อว่ากระบือดื้อยานะปะดูการชกนะฮะลีลาเดินใส่เลยเตะซ้ายต่อยขวาเข้าไป
ถ้าจะมาเปรียบเทียบฟอร์มถึงในยุคนั้นนี่ต้องบอกว่าฝ่ายน้ำเงินจะเป็นมวยรุ่นน้องนะ
รุ่นน้องนะฮะ
หรือว่าขึ้นชั้นขึ้นมาเทียบกับไอ้เจ้าดอกไม้ป่าศิษย์ของจ่าตุ๊
ครับ อนัปปะดูแข้งซ้ายดูแข้งซ้ายดอกไม้ป่านะฮะทำงานได้หรือไม่
เป็นมวยที่มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายอันตรายแบบสุดๆครับ
ครับ
ฝ่ายแดงดอกไม้ป่าปอพงสว่าง
ยังนะฮะยังไม่ออกฤทธิ์เอาดูฮะ ขยับเข้าไปแล้วเลนโบซ้ายโอ้ยังไม่เตะซ้ายเข้าไปแล้วนะปะ โอ้
เป็นมวยที่แข้งซ้ายจัดมากเลยครับอาวุธสำคัญของดอกไม้ป่าส่วนไอ้เจ้าเรมโบนี่พวกดุดันนะ
ครับ กระบือดื้อยา
เออฉายาก็บอกอยู่แล้วว่ากระบือดื้อยา
โอ้โหเตะซ้ายเข้าไปดอกเมื่อกี้นะปะ นะฮะเต็มหน้าอกเรนโบว์นะฮะ
นี่ครับแข้งขวาเดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ซ้ายอย่างเดียวไม่ใช่ขวาผมก็มี
อะโดน อ๋อ ใช่
ไม่ใช่คุณมีซ้ายอย่างเดียว
เอ้าดู
ซ้ายกับขวามวยซ้ายกับขวานี่มันจะสนุกสนานนะครับ
ซ้ายอีกแล้วดอกไม้ป่า
แม่ต้องยอมรับว่ามวยในยุคนั้นของศึกวันทรงชัยนี่โอ้โหทั่วทุกภาคทุก
มีเสน่ห์มากนะ โอ้ย
มากันบานเบอะเยอะแยะเต็มสนามครับ
นาปะโดนหมัดซ้ายเลย
แข้งขวา
โดนหมัดซ้ายก่อน
อ่าต้องต้องระวังโอ้ยขวาตรง
โอ้โห โดนหมัดซ้ายก่อนนะปะแล้วโดนหมัดขวาเข้าไป
ไม่อย่างนี้มันขวาตรงนี่เข้าตำราขวาตรงกงเต็กนะ
ถูกต้อง
เออนับนับ
อสิทธิจาตุเป็นไง
นับ บาบูกรรมการบาบู
เอา
บาบู
ยุคนั้นต้องยอมรับนะ
อ้าวว่าต่อว่าต่อวินาทีทองวินาทีทองต้องน็อกให้ได้
เอาดู โอ้ย
สวนคือสวนด้วยซ้ายอันตรายทั้งคู่มีสิทธิ์หลับนับน็อกนับน็อกมีสิทธิ์ทั้งคู่นะครับตอนนี้
แต่ซ้ายเข้าไปแล้วดอกไม้ สวนไปแล้วดอกไม้ปะแต่ซ้าย โอ้โหเรนโบว์โดนเขาบ้างอ่ะคืนแข้งขวาเข้าไป
ต้องระวังครับอาวุธนี่ต้องระวังเลย
ต่อยซ้ายโดนนะเรนโบว์โดนซ้าย โอ้โหหงายลงไปแล้วนะปะ ลุกไหมลุกไหม โอ้โห เหลือเชื่อนะฮะหงายตึงนะครับบนเวที
ลุกเลย
ลุก
คนดูลุกตึมเลย
แพทย์สนามหมอสนามลุกเหมือนกันนะปะ
โอ้ ต้องลุกหมดต้องลุกหมด
โอ้